ไปนิพพานเนี่ย หลวงพ่อสอนไว้ว่า ไปเดี๋ยวเดียวก็ถึง อย่าไปช้านะ ไปช้าไม่ถึง ไปเดี๋ยวเดียวถึง ไปยังไงเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวไม่สงสัย นานๆชักสงสัย ไปแล้วมันใช่ไม่ใช่วะเนี่ยมันชักสงสัยไปปั๊บเดียวเนี่ยมันไม่สงสัยถึง ธรรมดา คนเรามันจะตัดสินใจได้เนี่ยมันต้องขยากกับความทุกข์จริงๆนะ ทุกข์ไม่มีใครสอนกันได้หรอกนะ มันเป็นของเกิดขึ้นกับเราเนี่ยว่า รู้ได้เฉพาะเรา คนอื่นเขาอาจจะมองเราแล้วไม่เห็นหน้าทุกข์เลยเองมันสบายจะตายทุกข์ตรงไหนวะ อย่างเงี้ย แต่เราจะไปบอกเขาว่ากูทุกข์เหลือเกินเนี่ยเขาจะเชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา แต่เรารู้ว่า เราทนมันไม่ได้ ถึงจะอยู่อย่างมีความสบายก็เรียกว่าบ้านก็มีเงินก็มีใช่ไหมคนที่รักเราก็มี แต่ความสุขแบบนี้เราไม่ได้พึงอยากได้แล้วนี่ ถึงร่างกายเราจะไม่ได้เจ็บป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนัก เรียกว่าทุรนทุรายน่ากลัวเกินไปนะเอาแค่เจ็บนิดเจ็บหน่อยรูปโฉมนมพรรณเราก็ยังอาการ32ก็ยังครบถ้วนดีไม่ได้ขาดไม่ได้แหว่งตรงไหนใช่ไหม แต่ว่าเราเห็น ในสิ่งที่มันมีความทุกข์ มากเหลือเกิน เกินกว่าที่คนอื่นเขาจะเห็นเนี่ย เราตอบตัวเราได้แต่ตอบให้คนอื่นฟังไม่ได้ ไอ้จะบ่นให้เขาฟังก็ได้ คงรำคาญ ว่าแม่มันจะบ่นไปถึงไหน เจอหน้าบ่นเจอหน้าบ่นใช่ไหมล่ะ ก็มันพึมพำอยู่ในจิตใจมันทนไม่ได้มันก็เสียงดังออกมา แล้วมันทุกข์อ่ะ คนอื่นไม่เห็นเนี่ยเราเห็นนี่มันทุกข์จับใจมันทุกข์เหลือเกินทุกข์ทนไม่ไหวทุกข์จนไม่อยากจะทนอยู่ต่อไปใช่ไหม เวลา มันทุกข์มากๆมันก็ปรารภตาย อยากตายว่างั้น ไอ้ความอยากตายกับตายจริงๆมันไม่เหมือนกันนะ พอถึงตายจริงๆกูยังไม่อยากตาย ไอ้ตอนยังไม่ตายจริงๆอยากตายอยากตาย พอจะตายจริงยังก่อนขออยู่อีกหน่อยนะ อะไรขออยู่ต่ออีกหน่อยนะยังทำบุญตรงนั้นอยากทำบุญตรงนี้ นั่นแหละ เลยไม่รู้ใครโกหกใครก็ไม่ ไอ้อยากตายเนี่ยมันเป็นอารมณ์ เอาแน่นอนไม่ได้ ขึ้นขึ้นลงลง มันไม่เหมือนเราเห็นความสุขแล้วเราไม่อยากอยู่ ความสุขมันรอเราอยู่เราจะอยู่กับที่ทุกข์ทำไมล่ะ แต่เรายังไม่เห็นอะไรเลยทำให้ใจเรามีที่พึ่งเป็นสุขนะ เราทนอยู่อย่างนี้เราก็ต้องบ่นตัวเองว่าอยากตายอยากตาย เนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์มันเป็นอีกเรื่องนึง แต่เวลาเราเห็นความสุขที่รอเราอยู่มันอีกอารมณ์นึงนะ ความต้องการตายนี่อีกเรื่องนะนั่นมันเป็นความต้องการที่อยากให้ร่างกายมันพัง เพราะว่าความสุข หลุดออกจากร่างกายของเราจะมีความสุขมาก เราไม่ต้องกลับมาแล้วเราไม่ต้องเจอทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องวุ่นวายกับคนไม่ต้องวุ่นวายกับสัตว์ไม่ต้องเจอสิ่งของสกปรกไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องวิบากไม่ต้องคับแค้นจิตใจกับใครเห็นไหมล่ะมันพรรณนาในใจแล้วก็บอกถ้ามันพังเอาเสียเดี๋ยวนี้นะ เราจะมีความสุขมากเลยอย่างนี้ เขาเรียกว่าถึง อารมณ์มันถึงนิพพานได้ แต่ถ้าเรา บ่นแต่อยากตายเบื่อเบื่อแล้วก็บ่นเบื่อบ่นหนักๆกูก็อยากตายอยากตายจิตมันไม่มีที่ไป มันเขาเรียกว่าตายฟรี จิตมันไม่มีที่ไปมันนี่เหมือนคนที่เขาเห็นที่ไปแล้วอะแล้วเขาบอกว่าแหมถ้าตายเดี๋ยวนี้นะเราจะสุขมากเลย มันอีกแบบนะ แต่อยู่ในแบบไหนเธอก็ดูตัวของเธอเอากันแล้วกันว่าเวลาเราคิดถึงความตายแล้วมันมีความสุข แต่ว่าเราต้องเห็นที่ไป แล้วก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่เราจะไปด้วยนะว่าเราเนี่ยกำลังเดินไปตรงนั้น เรากำลังยืนอยู่ตรงนั้น หนึ่งคือศีลของเราไม่มีด่างพร้อยเราทราบ ความเคารพจริงในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เราก็ทราบในตัวของเรา ความเบื่อหน่ายกับความพอใจในการเป็นมนุษย์เราก็รู้ว่าเราหมดความพอใจอันนี้เราก็ทราบ เวลาเราอยู่กับความ จริงที่เราไม่สามารถฝืนมันได้ก็คือเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยนะ เราก็รับรู้ได้ความจริงว่ามันทุกข์อยู่อย่างนี้มันต้องเป็นอยู่แบบนี้แหละ งั้นถ้าว่าถ้าตายเดี๋ยวนี้เราคงมีความสุขมากเลยนะ เราก็รู้ด้วยความคิดของเราอะเราคิดอย่างนั้นจริงๆเราไม่คิดอย่างอื่น ไอ้นี่เราไม่ได้เห็นนิพพานเป็นยังไงนะ แต่ว่าเราเห็นความคิดของเรา เรามั่นใจว่าเราคิดแบบนี้เราไม่ได้คิดโกหกตัวเอง มันก็ต้องเชื่อได้ว่าถ้ามันมีความตายเข้ามาเยือนจริงๆเราต้องดีใจสิ ขนาดมันยังไม่มาเยือนเรายังคิดถึงความสุขที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย อันนี้มรณานุสติ ของพระอริยะคณะ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งกับมรณานุสติของโลกียะก็ไปอีกแบบนึง โลกียะคือยังไม่ยอมรับความจริง ยังไม่มีที่พึ่งสรณะยังไม่มี ที่ไปยังไม่เห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าเรายังเป็นปุถุชน คนยังมีความหนาแน่นคือสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบอย่างนั้นเราเบื่อแบบนี้เบื่อหนักๆเข้าก็อยากตาย คนพูดอยากตายนี่เยอะแยะ ตั้งแต่คน ยาจกยันนู่นพระราชาเลยเรื่องแบบนี้พูดกันเรื่องธรรมดามากใช่ไหมล่ะคนคิดอยากตายไม่ได้หมายเอาว่าเขาเข้าถึงมรณานุสติ อย่าง มันเป็นเรื่องของอารมณ์ไม่ใช่เรื่องของการคิดเห็น เกิดความเข้าใจแล้วว่าความตายจะดับทุกข์ได้ความตายคือการหมดซึ่งสังขารที่บีบคั้นให้เรามีแต่ความทุกข์เราจะหมดทุกข์แล้ว อีกไม่นานนักหนอนะ เราจะไม่ต้องเจอทุกข์อย่างนั้นเราไม่ต้องเจอทุกข์แบบนี้เราไม่ต้องทนเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ พอจิตมันนึกถึง ความสุขที่รอเราอยู่นะ มันก็อิ่มใจ อิ่มใจขึ้นมาแล้วโอ้โหเห็นพระก็ชื่นใจ พอเรานึกถึงนิพพานแป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวนะ เราก็มีความรู้สึกสุขใจกับการที่เราได้นึกถึง ในชั่วขณะ แป๊บเดียวนี่แหละ อารมณ์เนี่ยมันจึงเอาแน่ไม่ได้ถือยึดถือไม่ได้เรื่องของอารมณ์บางคนก็โอ้อารมณ์นิ่งดีอารมณ์สงบดีอารมณ์เบิกบานดีอารมณ์ประเภทนี้เอาถือเอาสาระไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอะไร มันมาจากการกระทบเฉยๆ กระทบถูกใจมันก็อารมณ์ดีบางทีมันก็อารมณ์ดีโดยไม่ต้อง มีอะไรเป็นเครื่องพิจารณาแค่ว่าจังหวะชีวิตเนี่ย มันโปร่ง กุศลมันเข้าอารมณ์ก็ดีนะมันก็โปร่งดีคิดอะไรก็ดีพิจารณาอะไรก็รู้สึกสบายใจ แต่มันได้หมายความว่าอารมณ์นั้นมันคืออารมณ์แท้ อารมณ์แท้ของคนที่เคยเห็นความจริงคืออารมณ์สงบ ไม่ใช่อารมณ์ยินดีแล้วก็ไม่ใช่อารมณ์ยินร้าย มันไม่ใช่คนมันคนละอารมณ์นะมันเป็นอารมณ์ของความสงบมันสงบภายในแต่ข้างนอกเนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้เกิดความขุ่นมัวในใจได้ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายได้รู้สึกพอใจได้รู้สึกไปกับโลกเขาได้ แต่ว่ามันไม่ได้เกาะ ไม่ได้เกาะว่าโลกกำลังทำให้เราสุขใจยังไงมันไม่เกาะนะ แต่จิตมันจะนิ่งสงบ เพราะว่า เราเห็นความจริงแล้วว่าในโลกมนุษย์ไม่มีอะไรเป็นสุขเลย เราไม่อยากได้อะไร ความอยากมันหมดจากใจเราไปแล้ว เหลืออย่างเดียวคืออยากให้มัน ดับ ทุกอย่างมันดับ ร่างกายดับ อะไรจะได้ดับหมด ทุกข์เราจะได้ดับ ความทุกข์ทั้งหลายที่เคยกระทบอยู่ทุกวันก็จะดับตามไปด้วย จิตของเราก็จะหลุดพ้นไปเสีย ถึงตอนนั้นนะ เราจะกระโดดขึ้นจากนี่ไปนู่นดาวดึงส์โดดจากวันดึงดาวดึงส์ขึ้นนิพพานใช่ไหมล่ะกระโดด2 ก้าวเองนะ พวกขึ้นเลยเองนะ เราจะไปตะโกนบนนิพพานดังๆกูถึงแล้วโว้ย ใช่ไหมล่ะ ไอตอนนี้พูดได้จริงๆมันทำไม่ได้หรอก ตอนนี้เรามันหยาบอยู่ใช่ไหมล่ะ จริงๆมันทำไม่ได้ นั่นคงมีความสุขของมันอย่างปราณีต ผู้ดีผู้ดีหน่อย ตอนนี้มันเป็นลิงเป็นข้าง นั่นก็ว่าตามภาษาลิงไปก่อน ไปไม่ยากนิพพาน ถ้าต้นทุนของพวกเธอมันก็เรียกว่ามันมีมากมายก่ายกองถึงขนาดนี้แล้ว ไปไม่ยาก คนที่เขาไปยากก็เพราะว่าต้นทุนของความ รู้สึกว่าโลกนี้มันมีแต่ทุกข์เนี่ยมันยังไม่พอ เขาก็เอาอะไรเป็นทุนล่ะ ทุนมันไม่ได้อยู่ว่าเรามีทิฏฐิปุญญาณเป็นทุนทุนไม่ได้อยู่ว่าเรามีสมาธิดีเป็นทุนไม่ใช่อย่างนั้น ทุนหมายถึงว่าทุนที่รู้จักทุกข์เนี่ย มันเป็นทุนที่เพียงพอไหมล่ะพอจนเราไม่อยาก เกิดอีกแล้วเนี่ยมันพอไหมล่ะสำหรับเรา เราก็รู้เฉพาะเราใช่ไหม ว่าเราเบื่อ มันเบื่อหรือเกินเกิดมันกูจะมาทำอะไร มีลูกก็อย่างนั้นมีผัวก็อย่างนี้มีเงินไปก็หมดไปทำอะไรก็เหนื่อยจะตายหาสุดท้ายของนั้นก็จากก็ไปทีละคนละคนละคนแล้วอะไร ไม่เห็นมีอะไร ที่มันจะให้เราเป็นสุขจริงมีแต่เหนื่อย มีแต่หน้าทนหน้าลำบากอึดอัดไปทุกวันทุกวันนะ ทนทำไปอย่างนั้น แต่มันหมดสิ้นเรื่องภาระแบบนี้เราก็สบาย ไอ้อารมณ์ที่มันคุ้นคิดอย่างนี้มันไม่เห็นต้องใช้สมาธิสูง ไม่จะไปนั่งเข้าสมาธิหลับตาจนนิ่งแล้วค่อยๆคิดที่ไหนนะ จะหลับเราก็คิดเดี๋ยวเดียวจะตื่นแล้วก็คิดหน่อยเนี่ย ตอนทำอะไรเราก็คิดของเราไปกินก็คิดได้ คืออารมณ์คิดมันไม่สงสัย มันไม่สงสัยในสิ่งที่เราเห็นนะ เธอเห็นความทุกข์ของเธอเธอเห็นคนเดียวไง เธอก็ไม่สงสัยในสิ่งที่เธอเห็นใช่ไหมล่ะ ฉันเห็นนำทุกข์แล้วฉันไม่อยากเจอทุกข์ต่อไปแล้วนี่เธอเห็นของเธอ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอรู้จักทุกข์แล้ว เธอรู้จักเหตุที่ทำให้เธอเป็นทุกข์และว่ามาจากไหน เธอไม่อยากอยู่กับทุกข์มันแล้วแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวใช่ไหม เธอก็พยายามตะเกียกตะกายปฏิบัติเพื่อจะหนีทุกข์มาให้พ้นถูกไหมล่ะ เราก็ทำอยู่ ทานศีลภาวนาเราก็ทำ ถึงจะได้ดีไม่ได้ดีเราก็ไม่ได้ไปคาดหวังมันเอาแค่อย่างที่ว่า เราไม่มีเจตนา พอใจ สมาธิขั้นไหนก็ช่างหัวมันเป็นไร ไม่ต้องเอาอะไรมาวัดว่าขั้นโน้นถึงขั้นนี้ขั้นนี้ถึงขั้นนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นถ้าไปตามใครเขาให้มันเสียเวลาเรา แต่การตัดสินใจของเราที่จะไม่พอใจในการกลับมาเกิด อันนี้มันมีน้ำหนัก ลืมตาเราก็รู้เจ็บเราก็คิดอย่างนั้นไม่เจ็บเราก็คิดอย่างนี้ เธอลองพิจารณาสิว่า เธอคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แม้ยามสบายกายเธอก็ยังคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ อันนี้ไม่ใช่อารมณ์แล้ว ถ้าคนเรามันไม่สบายกายแล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่แสดงว่าอารมณ์มันจะต้องไม่ชอบกับการไม่สบายของกาย เห็นไหมไอ้นี่ยังปกติดีแต่ว่าไม่อยากอยู่ เสี้ยวหนึ่งก็ไม่อยากอยู่ ไม่รู้จะมีลมหายใจไปอยู่ทำอะไรไม่อยากได้อะไรแล้ว อยากไปให้พ้น อย่างนี้มันเป็นเรื่องของการคิดเห็น คือเราเห็นนะ ความเห็นอย่างนี้ไม่เสื่อม มันไม่ทำให้เรากลับไปคิดอย่างอื่นอีกแล้วไง คำว่ามันไม่เสื่อมนะ คิดอย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล้วมันก็ตัดสินใจอยู่อันนี้เป็นอารมณ์เดียวเขาเรียกเป็นเอกคตาอารมณ์นะตั้งเป็นอารมณ์เดียวเลย ทั้งตื่นทั้งหลับก็ทรงอยู่อย่างนี้จะมีกิจการงานอะไรทำก็ทำไปแต่ว่าก็ไม่เห็นว่าอยากเกิด ก็ไม่อยากเกิดอยู่ดี มีเงินมากกว่านี้ก็ไม่อยากเกิด ให้ตกเป็นพันล้านก็ไม่อยากเกิด มีแต่มีก็อยากทำแต่ไม่อยากเกิด ไอ้ความไม่อยากเกิดมันไม่ได้ เหตุผลมาจากที่เราไม่มีสตังค์จึงไม่อยากเกิดมันไม่ใช่เหตุผลนี้ เรียกว่าคนเราไม่มีคนรักเราจึงไม่อยากเกิดก็ไม่ใช่ แต่เราไม่อยากเกิดเพราะเราเห็นทุกข์ของเราว่าทุกข์ของการที่เกิดมันวุ่นวาย มันเป็นภาระมันหาประโยชน์ไม่ได้มันไม่มีอะไรเป็น สิ่งที่เราได้อะไรเลย เราเห็นของเราแบบนั้นต่างหาก นั้นไอ้สิ่งที่มันมาประชุมรวมกันทำให้เรา ยินดีร้ายมันก็ไม่สามารถเป็นอุปสรรค ในสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วว่าฉันไม่เกิดแน่ ยังไงฉันก็ไม่กลับมาเกิด นี่ก็เรียกต้นทุนเรามีสูง มันมีมาสูงแล้วนะ เธออย่าไปมองต้นทุนของเธอว่าเธอทำสมาธิมาน้อยต้นทุนเราน้อยอันนี้เขาไม่วัดกันนะ ไม่วัดกันที่ผลของสมาธิ ไม่ได้วัดในคุณและวิเศษว่าคุณมีวิชา3คุณมีสมาบัติ8คุณมีอภิญญาอันนี้ไม่ใช่เครื่องวัดนะ เขาวัดกันว่าทุนของคุณในการที่สะสมความรู้ความเข้าใจในทุกข์เนี่ยมีมากพอจนคุณไม่อยากกลับมาเกิดหรือยัง อันนี้ทุนของคุณละ และเป็นทุนที่คุณไม่ต้องไปเทียบกับใครเขาด้วย เพราะเธอจะรู้ของคุณคนเดียวว่านี่คือทุนของฉันที่ฉันหมดแล้วซึ่งความอยากเกิด แล้วก็ไม่คิดอยากจะเกิดเป็นอะไรอีกต่อไปแล้ว มันจบเพียงแค่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจริงๆเราจึงพยายามทำไมพยายามรักษา จิตใจของเราถึงมันจะมีความชั่วแต่เราก็ไม่ทำความชั่วด้วยเจตนา ไอ้เจตนาคิดจะทำให้ชั่วนะ มันไม่ลงมือทำแน่ แต่ใจเรายังชั่วอยู่อันนี้เป็นธรรมดา มันยังคิดได้ ความคิดเหล่านี้มันลอยๆมาให้เราคิดก็ได้หรือว่ามันเป็นความคิดที่มี เหตุอย่างอื่นเข้ามาสนับสนุนให้เราคิดชั่วก็แล้วแต่มันนะ แต่ว่าเรื่องเจตนาที่จะไปทำให้ชั่วไม่มี เหมือนเธออยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เธอบางทีเธอก็พูดวาจาไม่เพราะเธอก็ทำกริยาไม่ดี แต่เธอไม่มีเจตนานะ เจตนาที่ทำชั่วกับพ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์กับคนที่มีคุณเธอไม่ได้มีเจตนา แต่มันเป็นการอยู่ร่วมกันบางที มันยากที่จะควบคุมตัวเองได้ดีอย่างเงี้ยคนพ่อแม่เราป่วยที่เขาก็พูดวาจาไม่เพราะเราก็อดฮึดฮัดฮึดฮัด คิดนู่นคิดนี่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่เจตนาที่จะทำลายเขามีไหมล่ะ มันไม่มี เอาตรงนี้ลูก ตรงนั้นนี่อย่าไปคิดถึงมันแค่ ชั่วกระทบ เกิดเกิดดับดับ มันไม่ได้ของจริง ของจริงมันอยู่ที่เจตนา เจตนาคิดชั่วเจตนาทำร้ายเจตนาประทุษร้ายคนอื่นมันมีเป็นมันยังอยู่ในใจเราไหม เธอก็ดูเอาแต่มันไม่มีเธอก็ ละความกังวลใจไปเสีย เรื่องอื่นมันไม่ใช่เรื่องของเธอ มันแค่เป็นส่วนประกอบของเธอเฉยๆ เธอมีชีวิตอยู่สังขารก็แปรปรวนอารมณ์ใจเธอก็ต้องแปรปรวนเป็นธรรมดา เธอยังมีสังขารความคิดของเธอก็ต้องแปรปรวนเป็นธรรมดา เธอยังมีสังขารความจำของเธอก็ต้องแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็เป็นธรรมดาไหมล่ะ เป็นธรรมดา แต่ ตัวรู้ตัวเห็นของเธอที่มันไม่ ยอมกลับมาทำความชั่วอีกสิเพราะเราไม่อยากเกิดอันนี้มันเป็นของเราไง เราเป็นคนคิดเอง เราเป็นคนตั้งใจที่จะทำอย่างนี้ด้วยตัวของเราเอง แล้วเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราคิดแบบนี้ด้วย ไม่ได้ทำเพราะใครไม่ได้ทำเพราะเพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้ไม่ใช่ เราไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาไม่รักเราเราไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาไม่สงสารเราเขาไม่ให้เรา เราไม่ได้คิดทำอย่างนี้เพื่อหลอกลวงเขานี่นะ ว่าฉัน เหมือนคนเนี่ยหนุ่มสาวเวลาจะคบหาสมาคมกันก็หลอกกันไป ทำอย่างนั้นทำแบบนี้ดีดีนะพูดดีให้ของดีอะไรแล้วก็ให้ประเคนกันเข้าไป ก็เพราะว่าก็หวังผลนี่ มันไม่ได้ทำเพราะใจของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ ถึงเวลาเขาได้สมใจแล้วไอ้เรื่องที่เขาทำมันก็ไม่ทำต่อ เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆอุปมาว่าแบบนี้ ในเรื่องของเราเรารู้เราก็เอาแค่เราคิด ว่ามีเจตนา อยากจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนมีหรือเปล่าไม่มีเป็นเอาว่าจบไปนะ ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นละช่างหัวมัน อารมณ์ดีไม่ดีบ้างคิดดีคิดไม่ดีบ้างจำได้ดีจำได้เรื่องไม่ดีบ้างแล้วมันจะพาให้เราเป๋ไปในทางชั่วๆนะ ก็ไม่จะไป รู้สึก กังวลหรือเครียดไปกับสิ่งที่เกิด นั่นไม่ใช่ตัวเธอ นั่นไม่ใช่ของของเธอเธอไม่มีอะไรในนั้นในนั้นก็ไม่มีอะไรในเธอ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการมีร่างกาย สิ่งนี้ต้องมา คู่กันไป แต่ตัวเจตนาเป็นของที่ยากมันจะต้องถูกกลั่นกรองมาจากภายใน ว่าคุณเห็นทุกข์คุณก็ไม่อยากกลับไปทุกข์นี่เป็นสิ่งที่คุณเจอมามากแล้วเพราะ มันเป็นสิ่งที่ตกผลึกในจิตใจของคุณมาแล้ว คุณจึงเห็นได้ใช่ไหมล่ะไม่จำเป็นต้องถามใครเนี่ยเอ๊ะ กูจะไปนิพพานได้ไหมวะ ต้องไปถามคนอื่นทำไมล่ะ ก็ถามว่าคุณมีความหน่าย กับการอยากที่จะเกิดอีกหรือเปล่า คุณอยากเกิดอีกไหมล่ะคุณคิดอยากจะเกิดเป็นของดีอยู่หรือเปล่าล่ะ แค่นั้น เราก็รู้ตัวเราได้ เราจะบอกว่ามันไม่ยากถ้าต้นทุนมันมีนะ แต่คนที่มันไม่มีต้นทุนแบบนี้มันปฏิบัติที่จะไปนิพพานยาก แล้วฝืนใจให้คนอื่นเข้าไปไม่ได้นะ มันต้นทุนไกลต้นทุนมันซะด้วย เธอเกิดบ่อย เธอก็ย่อมต้องเห็นผลของการเกิดมากกว่าคนที่เขาเกิดน้อย คนที่พอใจในความสุขมากมาเกิดเขาก็ต้องเลือกเกิดในที่ที่เขาเป็นสุข เรื่องที่เขาเป็นทุกข์เขาก็ไม่สนใจที่อยากจะรับรู้มัน เวลาเจอทุกนิดทุกหน่อยเขาก็พยายามหนีมัน แต่ก็ไม่ได้หนีด้วยการไม่อยากเกิด นั้นคนก็จะมีหลากหลายกันไปตามแต่ใครจะคิดจะเห็นกัน แต่ส่วนหนึ่งละ คือคนกลุ่มหนึ่งเขาคิดคล้ายๆกัน เขาก็มาเจอกัน อย่างพวกเธอคิดคล้ายๆกันก็มาเจอกัน เจอกันก็มาพอใจในครูบาอาจารย์องค์เดียวกันหรือหลวงพ่อพอใจในคำสอนอย่างเดียวกันแล้วก็ปฏิบัติ คนอื่นจะบางคนอาจจะเร็วบางคนอาจจะเห็นผลช้ามันก็แล้วแต่วิบากนะ แต่เรามีวิบากมากมันก็ริดรอนเรามากหน่อยเราก็ช้าหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้สำเร็จนะ บางคนเขามีวิบากกรรมน้อยก็อาจจะคืบหน้าไปเร็วกว่าเราหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาดีกว่าเรานะ มันเป็นของเฉพาะ แต่ละบุคคลกันไป แต่ทางเราเดินแล้วเรามั่นใจในสิ่งที่เรามีเราก็เดินไปนะ เดินให้มันตรงทางของเราไปอย่างนั้นนะ จิตเราเดียวจิตเราดวงเดียวไม่ได้จิตแล้วเราพ่วงกับใครเขานี่ ดวงเดียวแล้วก็เที่ยวของเราคนเดียวนี่ ไม่ได้ไปเที่ยวคนอื่นก็ไม่เห็นเที่ยวกับเรานี่ เวลาเธอคิดเธอคิดคนเดียว เธอจะรู้สึกนึกเห็นอะไรเธอก็รู้สึกนึกเห็นของเธอคนเดียวคนอื่นมาเห็นกับเธอที่ไหน เธอตัดสินใจจะทำเธอก็ทำคนเดียว ก็ไม่ได้ตัดสินใจรอให้ใครมาทำกับเธอด้วยนี่ ไม่ยากนะ ต้นทุนเรามีมามากแล้ว หลวงพ่อจึงแนะนำเราเนี่ยง่าย เพราะว่าต้นทุนเราเยอะ คนอื่นเขาต้องได้ยินได้ฟังที่ยากๆเพราะว่าต้นทุนเขาน้อย เขาก็ต้องหาที่มั่นใจ เพราะถ้ามันง่ายเขาหมดความมั่นใจ เขาก็ต้องโหระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติเขาก็ต้อง นั่นแหละเป็นขั้นเป็นตอนอะไรยุบยับเยอะแยะ อ่านหนังสือกันเป็นตั้ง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 กูจะไปนิพพานเนี่ยอ่านเป็นเล่ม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  ต้องอ่านให้หมดนะ45เล่มพระไตรปิฎกอ่ะ รู้ไม่หมดนี่ไปนิพพานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นั่นนะบางคนต้องบวชไม่บวชไปนิพพานไม่ได้เป็นผู้หญิงไปไม่ได้ เขาว่าไงไหมล่ะ ทั้งผู้ชายไม่ใช่ก็ต้องบวชเป็นพระถึงจะไปนิพพานได้ไม่บวชเป็นพระไปไม่ได้เรา มาละ นั่นเขาก็พูดกันเพราะว่าก็หลักเขาเยอะไง หลักวิชาเขาแยะ ใช่ไหมล่ะก็เพราะว่าต้นทุนเขาน้อย ก็เป็นแบบนั้น คนต้นทุนเยอะๆเนี่ยไม่ต้องอาศัยหลักวิชาอะไรมาก เพราะว่ามันเต็มแล้ว ความรู้สึกมันล้นแล้วไม่อยากที่จะมาทนต่อไปแล้วใช่ไหม ขอให้พูดกันตรงๆทำอย่างนี้ไปได้ไปเลย เอาง่ายๆไปนั้นหลวงพ่อจึงสอนเราง่าย คนอื่นก็สอนกันยากเขาแนะนำการไปนิพพานยากแต่หลวงพ่อสอนเราง่าย มันง่ายก็ว่าคนของท่านเนี่ย มันล้นแล้ว ความทุกข์นะ มันล้นใจแล้วล่ะ จึงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อันนี้เป็นของที่วัดกันได้นะ จะวัดดูว่าคุณเนี่ย คุณไปได้หรือไม่ได้ก็ดูที่ต้นทุนของทุกข์กันนี่แหละ ใครมีน้อยมีมากกว่ากัน แต่ไปได้กันไหมล่ะ ไม่ได้ก็อายหมาแล้ววะ <laughs> อายหมาวัดท่าสุง <laughs> หมาวัดท่าสุงต้นทุนมันเยอะ จะมาเกิด